สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีกรกฎ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S Sister นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เราจะเน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจน คุณลองฟังเทียบดูจากราศีก่อนก็ได้นะคะ ราศีคือผู้ที่เกิด สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบห้า สิงหาคมโดยประมาณ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะ S Sister กำลังจะมีอายุครบ สอง ปีเต็มในเดือนตุลาคมนี้ค่ะ และขอบคุณมากๆนะคะสำหรับทุกๆการติดตาม และพิเศษที่สองนะคะก็คือ ดาวอังคารจะเป็นตัวหลักหรือว่าเป็นพระเอกของคลิปนี้ จะต่างจากปีที่แล้วนะคะ ตรงที่ดาวเขาจะโคจรวิปริตหรือว่าเดินผิดปกติ ตั้งแต่ ห้า พฤศจิกายนนี้ไปจนถึง เก้า เมษายนปี หกแปด โดยประมาณ คุณฟังไม่ผิดนะคะ ไปจนถึง เก้า เมษายนปี หกแปด แต่ว่าคลิปนี้นะคะ เราจะมองภาพรวมร่วมกับดาวอื่นค่ะ เราจะพูดถึงแค่สิ้นปีนี้ก่อน ซึ่งการให้ผลนะคะ เวลาที่ดาวเดินผิดปกติ ก็จะผิดเพี้ยนไปจากที่ควรจะเป็น ที่ต้องทำคลิปแยกต่างหากนะคะ ก็เพราะว่ารายละเอียดค่อนข้างเยอะค่ะ สังเกตนะคะ จากพื้นหลังที่เราทำเป็นสีที่แตกต่างกัน เนื้อหาที่จะพูดนะคะ ในสามเดือนสุดท้ายนี้ ความหนักเบาจะไม่เท่ากัน และจะไม่พูดถึงก็ไม่ได้ด้วยค่ะ เพราะว่าถึงขนาดนะคะที่ครูบาอาจารย์ท่านมีคำกรอนเฉพาะค่ะ สำหรับการตีความในช่วงที่ดาวเดินผิดเพี้ยนนี้ แน่นอนนะคะว่ามันจะต้องมีผลกระทบบางอย่างที่แฝงอยู่ เดี๋ยวจะพูดเนื้อหาในคำกรอนให้ฟัง และตรงนี้ก็ถือเป็นเพียงแค่การเตรียมความพร้อมในการรับมือเฉยๆค่ะ ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเกิดขึ้นทั้งหมดตามที่ตีความนะคะ หนทางของผู้ไม่แพ้หรือว่าผู้รอด ขึ้นอยู่กับวิธีการรับมือของพวกคุณแต่ละคนด้วย และภาพที่คุณเห็นอยู่นี้นะคะ ก็เป็นเนื้อหาที่อยู่ในคลิปภาพรวมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีมะโรงนะคะ ที่เราทำไปเมื่อต้นปี แบ่งช่วงของความหนักเบานะคะ เพื่อให้คุณเห็นภาพได้อย่างชัดเจนมากขึ้น มาถึง สาม เดือนสุดท้ายของปีแล้วนะคะ มีอะไรที่เป็นความตั้งใจที่จะทำให้สำเร็จลุล่วงไปในปีมังกร หรือว่าปีมะโรงนี้ เหลือเวลาไม่เยอะค่ะ เวลาผ่านไปเร็วมาก ก่อนอื่นนะคะ ให้คุณเห็นเส้นทางการขยับของดาวดวงนี้ก่อนเลยค่ะ ปัจจุบันนะคะที่คุณเห็นคลิปนี้ ดาวอังคารยังอยู่ในราศีมิถุน คุณสามารถฟังการพยากรณ์ในคลิปล่าสุดเดือนกันยายนได้เลย สิ่งที่เราจะพูดในคลิปนี้นะคะ คือผลของดาวอังคารหลังวันที่ สิบเก้า ตุลาคมไปจนถึงสิ้นปี ที่ดาวจะเข้าสู่ราศีกรกฎ ช่วงแรกนะคะยังคงมีสถานะที่เดินเป็นปกติค่ะ ฉะนั้นนะคะ การตีความเราจะแบ่งออกเป็นสองช่วงหลักๆ สิบเก้า ตุลาคมถึง สี่ พฤศจิกายน และ ห้า พฤศจิกายนไปจนถึงสิ้นปี แอบกระซิบนิดนึงนะคะว่า ดาวดวงนี้จะยังไม่ขยับพ้นจากลัคนาราศีกรกฎไปง่ายๆ ถือว่าเป็นตัวป่วนข้ามปีเลยก็ว่าได้ค่ะ สำหรับลัคนาราศีกรกฎ ดาวอังคารนะคะเป็นตัวแทนที่มาจากสองภพเรือน ภพกัมมะและก็ภพปุตตะ ซึ่งที่คุณเห็นอยู่นี้นะคะ คือรูปดาวทั้งจักรราศีในช่วง สิบหก วันแรกที่ดาวอังคารย้ายเข้าไป อยู่ในช่วงครึ่งเดือนหลังตุลาคม ดาวดวงอื่นๆที่ขยับย้ายในช่วงนั้นนะคะ ยังคงส่งผลในเรื่องของการสร้างหลักฐานความมั่นคงค่ะ มีความต่อเนื่องจากช่วงที่ผ่านมา ที่ดาวเขาโคจรผ่านภพเรือนที่ดีกันนะคะ ตั้งแต่ตนุกระดุมพระแล้วก็สหัชชะ จะมีอุปสรรคอยู่บ้างนะคะ จากอิทธิพลของดาวคู่ศัตรู แต่ก็มองว่าอยู่ในจุดที่พวกคุณรับมือได้ ยังคงมีลาภผลนะคะ จากการคิดที่จะทำสิ่งใหม่ๆกัน หรือว่าการทำอะไรที่นอกกรอบ เกินกว่ามาตรฐานปกติที่เคยทำ ถ้ามีการบุกเบิกริเริ่มอะไรในช่วงนี้นะคะ ควรที่จะต้องเป็นลักษณะของการต่อยอดจากประสบการณ์ จากสิ่งที่พวกคุณทำอยู่นี่นะคะ และช่วงเดือนธันวาคมนะคะ ที่ภพอริจะเริ่มแสดงผล คุณจะเข้าสู่ช่วงของอุปสรรคความท้าทายอย่างเต็มรูปแบบในช่วงนั้น ก่อนขึ้นปีใหม่นะคะ เลื่อยไปตลอดข้ามปีนั่นแหละค่ะ ตอนนี้นะคะยังถือว่ามีจุดที่คุณยังสามารถขับเคลื่อนได้เป็นปกติ แล้วก็จะมีดาวพุธนะคะที่จะเข้ามาสร้างความปั่นป่วนบางอย่าง ที่เกี่ยวกับเรื่องในบ้านคนในครอบครัว ฉะนั้นนะคะ สามเดือนสุดท้ายของปีนี้ ดีกรีความยากนะคะ ในการทำสิ่งต่างๆ มันจะค่อยๆเพิ่มค่ะ จากน้อยไปหามากตามลำดับ ความเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะแล้วก็ปุตตะนะคะ เมื่อเข้าไปอยู่ในตำแหน่งไหนก็จะนำความหมายทั้งสองนี้ติดตัวไปด้วย และที่แน่ๆ เมื่อดาวอังคารย้ายออกจากภพวินาศในด้านที่ดีนะคะ ที่เกี่ยวกับการเจ็บป่วยไม่สบายของบริวารลูกหลานสัตว์เลี้ยง ก็จะค่อยๆเบาบางลงได้บ้างค่ะ เชื่อนะคะว่าหลายๆคนอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดค่ะ น่าที่จะต้องหมดเงินไปกับค่ารักษาพยาบาลกับผู้ที่อยู่ในความดูแล กับคนที่อายุน้อยกว่า จะมีเรื่องให้เสียเงินในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง มีเรื่องให้ได้เหนื่อยอกเหนื่อยใจกัน เสียเงินไปกับเรื่องที่ไม่ควรเสีย ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะ มันอาจจะยังไม่ได้หมดไปสักทีเดียวค่ะ แต่ก็จะค่อยๆเบาบางลงได้บ้าง เกณฑ์นี้นะคะ คุณยังคงต้องรับมือไปจนถึง สิบเก้า ตุลาคม ใครที่มีความประสงค์ที่จะไปทำงานศึกษาเรียนต่อในต่างแดน คุณก็ยังคงมีโอกาสได้ไป เมื่อดาวเปลี่ยนตำแหน่งนะคะ เข้ามากลุ่มลัคนา ตอนนี้แหละค่ะ จะเข้ามามีบทบาทกับตัวคุณแทนนะคะ ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก คุณย่อมที่จะต้องเน้นหนักไปที่เกี่ยวกับดาวอังคารมากขึ้น ด้วยความที่เขาเป็นดาวเจ้าเรือนการงานนะคะ ก็เหมือนกับการนำพาเรื่องของการทำงานเข้ามาหาตัวคุณ เป็นไปได้ทั้งความคิดแล้วก็สิ่งที่จะสามารถจับต้องได้เป็นจริง ยิ่งถ้าใครนะคะคุณได้ใช้ประโยชน์ในเรื่องของการสื่อสาร การประชาสัมพันธ์ การเจรจาต่อรองนะคะได้มีประสิทธิภาพ ในช่วงก่อนหน้านี้ หรือว่าปัจจุบันนี้นะคะที่ดาวพุธยังคงเป็นเกษตรอยู่ ก็จะส่งผลดีบางอย่างให้คุณเห็นภาพได้ชัดเจนมากขึ้น โดยเฉพาะนะคะ คนที่อยู่ในสายงานที่จะต้องใช้คำพูดการสื่อสาร เรื่องของการพูดนะคะ สามารถส่งผลได้ทั้งในด้านความน่าเชื่อถือ หรือว่าเงินทองที่จะเข้ามา คนที่เพิ่งเข้ามาฟังนะคะ ยังไม่สายนะคะ ที่คุณจะผลักดันทำในเรื่องนี้ให้มีความเด่นชัดมากขึ้น แล้วก็ไม่จำเป็นนะคะว่าคุณจะต้องอยู่ในสายงานที่ต้องใช้คำพูด ถ้าคุณมีเรื่องของการเจรจาต่อรอง ในเรื่องอื่นๆนะคะ คุณลองนำไปปรับใช้ดูด้วยก็ได้ค่ะ และถ้าว่ากันด้วยเรื่องของธาตุนะคะ สภาพแวดล้อมรอบตัว ไม่ว่าดาวดวงไหนนะคะ ที่เข้ามาอยู่ในตำแหน่งของแม่ธาตุ พวกคุณนะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎ นี่คือแม่ธาตุน้ำ มีดาวจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือน ตรงจุดนี้นะคะ ดาวอังคารก็จะได้รับอิทธิพลความเป็นน้ำในการขับเคลื่อนเรื่องของการทำงาน คือคุณสามารถนะคะ ที่จะทำไปตามจังหวะและก็โอกาสที่เข้ามาได้เลย ความเป็นแม่ธาตุน้ำนะคะ จะส่งเสริมให้เรื่องราวต่างๆที่ติดตัวดาวอังคารค่ะ มีความเข้มข้นมากขึ้น ซึ่งความเป็นนิจหรือว่าอ่อนด้อยอ่อนกำลังตามตำรานะคะ ตรงนี้เรามองว่าขึ้นอยู่กับพวกคุณด้วยแหละค่ะ ว่าคุณจะใช้ความเป็นแม่ธาตุนะคะ ให้มีอานุภาพเหนือกว่าได้มากน้อยแค่ไหน ซึ่งมันมีโอกาสนะคะ ที่มันจะเป็นไปตามตำราแน่นอนอยู่แล้วล่ะค่ะ หลังจากที่ดาวอังคารเข้าสู่สภาวะที่เดินผิดปกติ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ยังมีเวลาค่ะ จากนี้ไปจนถึงเดือนตุลาคมตลอดทั้งเดือน ที่คุณจะสามารถขับเคลื่อนในเรื่องของการทำงานได้ ถ้าจะบุกเบิกหรือว่าปูรากฐานทำอะไรที่เป็นการต่อยอด ค่อยๆคิดค่อยๆทำอย่างได้นะคะ อย่าเพิ่งปล่อยเวลาในช่วงนี้ให้เสียโอกาสไป หรือว่าถ้าดูแล้วยังไม่เหมาะนะคะ ก็ดึงจังหวะรอโอกาสไว้ก่อนได้ ทำในส่วนที่คุณทำได้ไปก่อน มีโอกาสในเรื่องของการทำงานในรูปแบบไหนเข้ามา ก็น้อมรับทำไปก่อนได้เลย ตรงนี้นะคะ ขึ้นอยู่กับสายงานอาชีพของพวกคุณด้วย คนที่มีงานประจำมีรายได้ที่แน่นอน คุณอาจจะต้องไปรับมือในเรื่องอื่นแทนนะคะ ตรงนี้อาจจะไปส่งผลในเรื่องของผลงาน ความดีความชอบ ความคืบหน้าต่างๆค่ะ มีอะไรที่ควรจะสะสางหรือทำให้มีความคืบหน้าได้ก็ควรทำ เพราะว่านะคะ ถ้าเข้าเดือนพฤศจิกายน การขับเคลื่อนในเรื่องของการทำงานต่างๆ มันจะทำได้ยากมากขึ้น เจ้าของกิจการหรือว่าอาชีพอิสระ คนที่มีรายได้ที่ไม่แน่นอนนะคะ ทำอะไรตุนไว้ก่อนได้ก็ควรรีบทำ ซึ่งตอนนี้นะคะ คุณยังเด่นชัดในเรื่องของเครือข่ายค่ะ สังคมการติดต่อการเดินทางการประสานงาน เรื่องของการนัดหมายการทำเอกสารข้อตกลง รีบไปผลักดันให้ได้มากที่สุดนะคะ และในอีกความหมายหนึ่งนะคะ เป็นช่วงที่คุณจะดึงดูดคนที่มีอายุน้อยกว่าเข้ามา ซึ่งเป็นไปได้กับหลายสถานะ ถ้าเป็นเจ้าของกิจการก็มีโอกาสที่จะได้ลูกน้องใหม่ ถ้าใครเปิดใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ก็มีโอกาสนะคะที่จะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามาให้ความสนใจ หรือนะคะถ้าจะเป็นโปรเจกต์งานพิเศษที่จะเข้ามาหรือว่าคุณนำเสนอออกไป ก็จะเป็นโปรเจกต์งานสั้นๆค่ะ ที่คุณสามารถทำควบคู่กับงานที่ทำหรือว่าเป็นการทำเพื่อตรวจสอบทดลองตลาด พนักงานบริษัทกับเจ้าของกิจการนะคะก็จะแตกต่างกัน หรือถ้าเป็นอาชีพอิสระนะคะ ช่วงนี้ถ้าจะมีงานเข้ามาก็ค่อนข้างจะเป็นรูปแบบที่แตกต่างออกไปจากที่คุณคุ้นเคย ความเป็นภพปุตตะนะคะที่ติดตัวดาวอังคารมา ค่อนข้างที่จะให้ความหมายได้หลากหลาย แต่ว่าลักษณะนะคะจะเป็นอะไรที่เป็นการชั่วคราว ถ้าเป็นเรื่องของการศึกษาเรียนรู้ทักษะอะไรใหม่ๆเพิ่มเติม ในช่วงนี้ก็จะเป็นหลักสูตรระยะสั้นๆ อีกทั้งนะคะยังหมายถึงไอเดียใหม่ๆค่ะ ความหลากหลายนะคะในเรื่องของมุมมองต่างๆ ถ้าคุณอยู่ในวัยที่เป็นผู้ใหญ่หน่อยนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะต้องเรียนรู้อะไรที่มันสมัยใหม่มากขึ้น ซึ่งมันเป็นไปได้หลายรูปแบบค่ะ อีกทั้งนะคะ ยังคงมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปจัดการเป็นธุระให้กับลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยง แต่ก็จะเป็นคนละรูปแบบนะคะ กับตอนที่ดาวอยู่ในภพวินาศ อันนั้นจะเป็นหนักในเรื่องของอุปสรรคปัญหาซะมากกว่า แต่ว่าจังหวะนี้นะคะ มองว่าคุณมีโอกาสที่จะได้ทำอะไรร่วมกันมากขึ้น หรือว่าบางคนคุณอาจจะได้สัตว์เลี้ยงใหม่เข้ามาเพิ่ม บางคนช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกอยากกลับมาดูแลตัวเองด้วยก็ได้ค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของความอ่อนวัย ถ้าไม่เป็นเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอกนะคะ ก็เป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกจิตใจก็ได้ ช่วงนี้นะคะ ใครชวนไปไหนไปกัน จากที่ซุ่มเก็บเนื้อเก็บตัวหมกมุ่นอยู่กับการทำงานมาพักใหญ่นะคะ ช่วงนี้มันจะมีมุมที่คุณผ่อนคลายมากขึ้นค่ะ งานก็ยังคงต้องทำเต็มที่นะคะ เหมือนเดิม อย่าเพิ่งแผ่วค่ะ เดี๋ยวเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปนะคะ ถึงตอนนั้นไม่อยากแผ่วก็ต้องแผ่ว ช่วงนั้นเข็นครกขึ้นภูเขาแน่นอน การงานจะเข้าเหมือนกับเข้าสู่โหมดของการจำศีล ใครที่บอกว่าตอนนี้นะคะ ก็ว่าแย่อยู่แล้ว นี่ยังไม่ใช่ของจริงนะคะ ของจริงจะอยู่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนคาบเกี่ยวไปถึงต้นปีหน้า นี่จึงเป็นเหตุผลนะคะว่าทำไม ช่วงก่อนหน้านี้เราจึงพยายามผลักดันให้พวกคุณทำให้เต็มที่เต็มกำลัง และสองเดือนสุดท้ายของปีนี้นะคะ ก็จะหนักกว่าสองเดือนสุดท้ายของปีที่แล้วก็เพราะดาวอังคารนี่แหละค่ะ เพราะว่าเขาเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของพวกคุณโดยตรง เรื่องของการใช้เทคโนโลยีทักษะเกี่ยวกับทางไอที อย่าเพิ่งมองข้ามนะคะ พยายามศึกษาเรียนรู้ไว้หน่อยค่ะ บางคนคุณมีโอกาสได้ใช้นะคะ ในเรื่องของการสร้างหลักฐานความมั่นคงบางอย่าง บางคนสามารถนะคะ เอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ในเรื่องของการทำงานรูปแบบต่างๆได้ และอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญเมื่อดาวอังคารหลุดออกจากอิทธิพลของดาวเสาร์คู่ศัตรู ซึ่งดาวเสาร์นะคะจะเกี่ยวกับผู้คนรอบข้างค่ะเน้นเฉพาะกับคนที่คุณเกี่ยวข้องด้วยคนที่มีส่วนได้ส่วนเสียในชีวิตแล้วก็เพศตรงข้ามซึ่งเป็นไปได้กับหลายสถานะนะคะและไม่เกี่ยวกับเฉพาะเรื่องของความรักความสัมพันธ์แต่เพียงอย่างเดียว โดยเฉพาะช่วงที่ดาวอยู่ในภพวินาศคุณย่อมที่จะต้องมีคู่แข่งคู่กรณีศัตรูผู้ที่ไม่หวังดีโดยเฉพาะสังคมในการทำงาน คนที่เขารอจะทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากย่อมต้องมีค่ะและโดยเฉพาะกับเพศตรงข้ามเองนะคะก็น่าที่จะต้องมีเรื่องให้ได้เหนื่อยอกเหนื่อยใจมากเป็นพิเศษ ส่วนคนที่ทำอาชีพอิสระหรือว่าทำงานที่บ้านก็จะเป็นสภาพแวดล้อมรอบตัวคุณนี่แหละค่ะที่จะมีอุปสรรคนะคะหรือว่าทำให้คุณเสียสมาธิในการทำงานได้อยู่เหมือนกัน เรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะเราจะเน้นที่คนโสด ยังคงเอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะเราแนะนำวิธีการรับมือนะคะกับดาวเสาร์ในช่วงที่เขาอยู่ในภพมรณะนี้ไปในคลิปก่อนๆหน้านี้ว่า ถ้ามีใครเข้ามานะคะควรดึงจังหวะคุยๆกันไปก่อนค่ะอย่าเพิ่งไปรีบด่วนสรุปอะไร แล้วก็ปรับเปลี่ยนวิธีการคบหานะคะคบเป็นเพื่อนใจคบเป็นเพื่อนกัลยาณมิตรที่ดีอย่าเพิ่งไปคาดหวังในเรื่องของการครอบครองค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ไปค่ะ ถ้าเป็นจังหวะที่คุณจะเจอคู่แท้นะคะคุณมีโอกาสได้เจอนะคะกับคนที่ทักษาจรของดาวเสาร์เป็นสีคุณมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ได้แต่ก็อาจจะมีลักษณะพิเศษบางอย่างค่ะเช่นว่าเป็นชาวต่างชาติหรือว่าคนที่เขาผ่านเรื่องของการเลิกลาหย่าร้างมาหรือว่าเป็นคนที่เขาอายุน้อยกว่าหรือว่ามากกว่ามากๆบางทีนะคะมันจะมีอุปสรรคในเรื่องของญาติพี่น้องหรือว่าระยะทางเข้ามาด้วยก็ได้ เส้นทางการพัฒนาความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะมันไม่มีอะไรที่จะโรยด้วยกลีบกุหลาบแน่นอนค่ะในช่วงที่ดาวเสาร์อยู่ในภพมรณะ คนที่มีคู่ครองนะคะก็เช่นกัน ใครนะคะที่คุณสามารถประคับประคองความรักในช่วงที่ดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งนี้ได้มีโอกาสที่จะเป็นไปได้สูงนะคะที่จะเป็นคู่แท้ ในบรรดาพวกคุณก็จะย่อมมีทั้งสองรูปแบบค่ะ มาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันได้นะคะแชร์เทคนิคแล้วก็วิธีการประคับประคองความรักของพวกคุณมาให้เราฟังกันบ้างให้ผู้ที่เขามีประสบการณ์มาแนะนำกันเองขยับไปที่เดือนพฤศจิกายนกันบ้างค่ะคุณจะเห็นนะคะว่าดาวอังคารเข้าสู่สภาวะที่เดินผิดปกติแล้ว สองจุดสำคัญนะคะที่จะให้คุณสังเกตหลังจากนี้ก็คือดาวที่ทำเป็นตัวหนังสือสีแดงนั่นหมายถึงนะคะการให้ผลมันก็จะผิดเพี้ยนไปจากที่ควรจะเป็น ไม่ใช่ว่าจะขับเคลื่อนไม่ได้นะคะแต่ว่าหลายๆอย่างค่ะมันก็จะไม่เป็นไปดังที่ตั้งใจ ทิศทางนะคะจึงต้องปรับเปลี่ยนไปในทางที่จะต้องรับมือแทน และความเชื่อมโยงของดาวทั้งสี่ดวงนะคะที่เป็นสีแดงก็จะมีความสอดคล้องไปในทิศทางเดียวกันถ้าคุณสังเกตดีๆจากการที่จะต้องรับมือกับผู้คนรอบตัวในรูปแบบต่างๆมาถึงเรื่องของผู้ช่วยเหลือคนอุปถัมภ์นะคะหรือว่าโอกาสบางอย่างที่ควรจะได้ก็อาจจะหลุดลอยหรือว่าทำได้ยากมากขึ้นพอมาถึงดาวอังคารนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องของอาชีพการงานโดยตรง การขับเคลื่อนในเรื่องของการทำงานก็จะยากลำบาก ถึงตอนนั้นนะคะ ต่อให้คุณจะทำทุกอย่างด้วยมาตรฐานเดียวกับที่คุณทำอยู่ตอนนี้ แต่ว่าผลลัพธ์หรือว่าผลตอบแทนที่จะได้มันจะไม่เท่ากันค่ะ อะไรที่ทำเสร็จสิ้นไปแล้ว มันสามารถกลับมาเป็นปัญหาได้ใหม่ในช่วงนั้น หรือว่าสภาพแวดล้อมในการทำงานเองนะคะ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะมีความยุ่งยากลำบากใจ ฉะนั้นช่วงที่ดาวเดินผิดปกตินะคะ ครบทั้งสี่ดวง จะไปติดต่อประสานงานทำอะไรร่วมกับใคร ก็อาจจะต้องทำใจเผื่อไว้หน่อยค่ะ สำหรับคนที่ทำอาชีพอิสระนะคะ ที่ไม่ต้องติดต่อสังคมผู้คนมาก คุณก็อาจจะต้องไปรับมือกับลูกค้าแทนค่ะ ที่อาจจะมีกำลังซื้อที่น้อยลง และถ้าใครนะคะมีความคิดที่จะออกจากงาน ก็ควรที่จะหางานใหม่มาแทนให้ได้ก่อน ในช่วงปลายปีนะคะ โอกาสที่จะได้งานมันก็จะยากตามไปด้วย ต้องอาศัยความอดทนนะคะ ที่จะผ่านสถานการณ์ในช่วงนั้นไปให้ได้ หรือต่อให้คุณสามารถหางานใหม่แทนได้ ก็อาจจะยังไม่พ้นที่จะต้องเจอปัญหาเก่าๆเรื่องเดิมๆค่ะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ ควรที่จะต้องสะสางอะไรที่ค้างๆอยู่ พยายามเคลียร์ตัวเองให้มีความคล่องตัวให้ได้มากที่สุด จัดเต็มไปเลยนะคะ ก่อนเดือนพฤศจิกายน และจุดที่สองนะคะ ที่จะให้คุณสังเกตก็คือ มีดาวเข้าไปกระตุ้นอยู่ในภพปุตตะถึงสามดวง แล้วก็มีดาวศุกร์นะคะ ที่เข้าภพอริไปนำร่องหลอกอยู่ก่อนแล้ว จังหวะนี้นะคะ ไม่เหมาะกับเรื่องของการลงทุน หรือว่าการเสี่ยงโชคใดๆทั้งสิ้น ควรที่จะต้องระวังเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องต่างๆให้มากค่ะ เพราะว่ามีโอกาสที่คุณจะตัดสินใจด้วยอารมณ์ความรู้สึกมากกว่าเหตุผล สำหรับบางเรื่องนะคะ สิ่งที่ไม่คาดคิดบางอย่างในครอบครัวมันสามารถเกิดขึ้นได้ ไปพิจารณาดูนะคะว่าตอนนี้เรื่องในบ้านคนในครอบครัว มีความเสี่ยงที่เกี่ยวกับเรื่องอะไร ไปควรตั้งรับในเรื่องนั้นให้ดีค่ะ มาถึงช่วงนี้นะคะ เราจะเข้าสู่คำกรอนที่เกริ่นไว้ค่ะ กรอนนี้นะคะ เคยพูดให้ฟังแล้วในคลิปกลางปี ตรงนี้นะคะสำหรับผู้ฟังใหม่ที่เพิ่งเข้ามาฟัง เอามาเตือนกันอีกครั้ง เป็นการอธิบายความหมายของดาวที่เดินผิดปกติ คำว่ามนเสริฐพักนะคะ พวกคุณน่าจะพอเคยได้ยินกันมา มนก็คือการเดินช้า เสริฐก็คือการเดินเร็ว และพักก็คือการหยุดนิ่งหรือว่าถอยหลัง ทั้งสามแบบนี้นะคะ ถือว่าโคจรวิปริตทั้งสิ้น พระเคราะห์มนเสริฐพักนานา ทำนายว่าต่างๆจะเกิดเป็น อังคารพักมีศึกต่างเมืองมา อังคารเสริฐนั้นท่านว่าเกิดยุคเข็น อังคารมนจะวิกลบังเกิดเป็น มหาชนเกิดเข็นออกผีตาย จะเจ็บท้องลงแดงตายเสียมาก ความทุกข์ยากในมนุษย์สิ้นทั้งหลาย พระเสาร์และอังคารท่านพิปลาย พักในราศีร้ายจำเพาะมี คือพฤษภสิงห์มีนธนูพัก ว่าร้ายนักทำนายไว้สี่ราศี จะเกิดความชิบหายวายชีวี พระธรณีจะดูดกินซึ่งเลือดคน ตรงนี้นะคะนำมาเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นค่ะที่เกี่ยวกับดาวอังคารซึ่งช่วงที่ดาวพักนะคะบังเอิญอยู่ในราศีกรกฎไม่ได้อยู่ในพฤษภสิงห์มีนธนูตามคำกรอนการให้ผลในทางลบนะคะถ้ามองในทางที่ดีก็อาจจะเบาบางลงหน่อยแต่ว่าไม่ใช่ว่าจะไม่มีค่ะเพราะถึงอย่างไรก็มีความเป็นดาวบาปเคราะห์นะคะมีด้านที่ให้โทษติดตัวมาและยังไม่จบแค่นี้ค่ะดาวอังคารในตำแหน่งนี้นะคะไปเข้าเกณฑ์ที่เรียกว่าคาดอัมพุภุมโม ก่อนที่จะไปขยายความนะคะคาดอัมพุภุมโมคืออะไรเราจะพูดถึงเกณฑ์ทั่วไปให้ฟังก่อนแต่ประโยคนึงที่ว่านะคะอังคารพักมีศึกต่างเมืองมาถ้าเป็นสมัยก่อนนะคะก็คงเป็นเรื่องของการสู้รบมีศึกสงครามแต่ว่าสมัยนี้นะคะไม่รู้ว่าจะหาคำเฉพาะอะไรมาเปรียบเปยดีเพราะมีทุกรูปแบบจริงๆค่ะ มองว่าเป็นเรื่องของความได้เปรียบเสียเปรียบนะคะในเรื่องของดินแดนพื้นที่ทำกิน อาชีพบางอาชีพต่างชาติก็เข้ามาหาผลประโยชน์ในบ้านเมืองของเราอย่างเสรีจนเกินไป จากที่มีอยู่แล้วนะคะก็มีความเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆ ประกอบกับนะคะดาวดวงอื่นๆที่เดินผิดปกติด้วยโดยเฉพาะดาวพฤหัสที่เกี่ยวกับต่างชาติแล้วก็เรื่องของศีลธรรมความถูกต้องก็มีความเสื่อมถอยนี่แหละค่ะศึกต่างเมืองมาตามคำกลอนมันสามารถเป็นไปได้หลายรูปแบบนะคะตรงนี้มีความสอดคล้องและก็เชื่อมโยงถึงกันหมดมาถึงช่วงนี้นะคะเราจะขอเพิ่มเติมในส่วนที่เป็นความรู้ทางโหราศาสตร์ค่ะเพื่อให้คุณทราบที่มาที่ไปของการตีความนะคะว่าทำไมเราต้องมองมาในทางที่จะต้องตั้งรับกัน ซึ่งจะมีผลชัดเจนนะคะกับคนที่มีดาวอังคารหมายถึงในพื้นดวงกำเนิดนะคะอยู่ในตำแหน่งนี้เหมือนกันเรียกว่าคาดอัมพุภุมโม บางคนสงสัยนะคะว่าดาวในพื้นดวงกำเนิดเอามาจากไหนกัน มาจากการผูกดวงนะคะนักพยากรณ์จะใช้วันเดือนปีและก็เวลาเกิดค่ะ ถ้าระบุจังหวัดที่เกิดได้ด้วยก็จะยิ่งดี หาจุดกำเนิดของดาวในพื้นดวงแต่ละคนออกมานะคะ นี่จึงเป็นที่มาว่าถ้าคุณทราบเวลาเกิดที่ชัดเจนควรที่จะฟังการพยากรณ์จากลัคนาเป็นหลัก แต่ถ้าคุณไม่ทราบเวลาเกิดนะคะจึงค่อยฟังจากราศีตามเดือนเกิดแทน เดี๋ยวนี้นะคะก็มีหลายโปรแกรมค่ะที่สามารถคำนวณหาลัคนาออกมาให้คุณได้ ถ้ามีการตั้งค่านะคะมาตรฐานของช่องนี้ให้คุณเลือกไปที่ปฏิทินสุริยญาติมหานาทีห้าชั้นปรับเวลาตามท้องถิ่นเมื่อใดนะคะที่ดาวอังคารโคจรเข้าไปอยู่ในตำแหน่งของราศีที่เป็นสัตว์น้ำ ได้แก่กรกฎมังกรมีนนะคะถือว่าเข้าเกณฑ์คาดอัมพุภุมโม เกณฑ์ของการที่จะมีเหตุให้ต้องเจ็บเนื้อเจ็บตัวค่ะ เลือดตกยางออก อุบัติเหตุ เราพิสูจน์มาด้วยตัวเองแล้วนะคะ เพราะเราก็เป็นคนที่มีดาวอังคารในพื้นดวงเป็นคาดอัมพุภูมิโมเหมือนกัน แล้วก็ไม่จำเป็นด้วยนะคะว่าทักษาจรจะต้องเป็นกาลกินี ไม่เป็นกาลกินีก็มีโอกาสเจ็บเนื้อเจ็บตัวได้ค่ะ แล้วก็ไม่เฉพาะแค่ราศีกรกฎมังกรมีนนะคะ เพราะถ้ามีดาวอังคารในพื้นดวงอยู่ในสามราศีนี้ ถือว่ามีคาดอัมพุภูมิโมในพื้นดวงกำเนิดทั้งสิ้น แค่ว่าความหนักเบาของแต่ละคนก็จะไม่เท่ากันค่ะ ตอนนี้อาจจะยังไม่ได้มีอะไรหรอกนะคะ พอให้ดาวอังคารย้ายเข้าไปในราศีกรกฎเมื่อใดค่ะ แค่ว่าคุณจะต้องระวังให้มากขึ้น อันนี้เป็นหลักการทางโหราศาสตร์ที่มาตีความให้ฟังนะคะ แค่ว่าระวังให้มากขึ้นอีกสักนิดหนึ่ง โดยเฉพาะถ้าการใช้ชีวิตประจำวันของพวกคุณ จะต้องอยู่บนพื้นฐานของความมีความเสี่ยงนะคะ เช่นว่าต้องเดินทางขับรถกันอยู่เป็นประจำ ระวังนะคะถ้าว่าอยู่บนที่สูง หรือว่างานของคุณจะต้องใช้ของแหลมมีคม และอีกอย่างหนึ่งก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเรื่องของอุบัติเหตุเสมอไปค่ะ เช่นคุณมีแผนนะคะ มีกำหนดการรักษาโรคประจำตัวบางอย่างอยู่แล้ว ที่จะต้องผ่าต้องเจาะมีเลือดออก ถ้าเป็นไปได้นะคะ ก็เอาไปทำช่วงนั้น หรือทางบางคนนะคะ มีแผนที่จะโดนมีดหมออยู่แล้วเกี่ยวกับการทำศัลยกรรม ก็ถือว่าเข้าเกณฑ์นะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดกันไป หรือว่าถ้าร่างกายของคุณแข็งแรงพอนะคะ ที่จะสามารถบริจาคเลือด ก็แนะนำนะคะ และถ้าอยากจะทำบุญบริจาคอะไรที่เกี่ยวกับการแพทย์โรงพยาบาล พวกอุปกรณ์ทางการแพทย์ก็ถือว่าสนับสนุนกัน สรุปนะคะ เกณฑ์นี้ก็คือเตือนเฉพาะคนที่มีดาวอังคารในพื้นดวงกำเนิด ที่อยู่ในราศีกรกฎ ช่วงที่ดาวอังคารโคจรเข้าไปพักองศานะคะ ช่วงนั้นระวังให้มากกว่าคนทั่วไปค่ะ แล้วก็มาถึงนะคะ ช่วงสุดท้ายในเดือนธันวาคม คุณจะเห็นนะคะว่าดาวเริ่มกระจายตัวออกได้มากขึ้นก็จริงค่ะ แต่ว่าดาวกำลังทยอยย้ายเข้าสู่ภพเรือนที่เสีย ซึ่งจากภพอริไปจนถึงภพมรณะ ตลอดทั้งเส้นทางนี้นะคะ ไม่มีอะไรที่จะได้มาแบบง่ายๆ สิ่งที่คุณทำตุนกันเอาไว้นะคะ มันมีโอกาสที่จะได้เอาไปใช้ในจังหวะนั้น ซึ่งที่จริงนะคะ มันเป็นเรื่องปกติของพวกคุณ ถ้าลองมองย้อนหลังกลับไปจริงๆในปีก่อนๆนี้นะคะ ปลายปีพวกคุณจะไม่ค่อยปลอดโปร่งโล่งกันมากนักค่ะ อะไรก็มาลุมมาตุ้มกันอยู่ในช่วงปลายปี เส้นทางความยุ่งยากนี้นะคะ ยังมีผลต่อเนื่องไปถึงต้นปีหน้า ตรงนี้นะคะ เราจะยังไม่ขยายความอะไรมากค่ะ ให้คุณทราบทิศทางภาพรวมที่จะเกิดขึ้นในช่วงสามเดือนสุดท้ายนี้นะคะ ดีกรีความยากอย่างที่เราบอกไป มันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นจากน้อยไปหามาก ครึ่งเดือนหลังตุลาคมนะคะ ยังมีการขับเคลื่อนที่ดีได้ พอเข้าสู่ช่วงพฤศจิกายน แล้วก็มาถึงธันวาคมนะคะ การให้ผลมันจะมีน้ำหนักความหนักเบาไม่ค่อยต่างกัน การขับเคลื่อนจะยังทำได้ไม่เต็มที่ ทิศทางภาพรวมจะเป็นแบบนี้นะคะ เอาหลักการที่เราว่ามานี้ไปตั้งรับให้ดีค่ะ ทุกย่างก้าวหลังจากนี้ประมาทไม่ได้เลย ซึ่งเวลาที่คุณได้ยินการตีความแบบนี้นะคะ แน่นอนค่ะว่าพวกคุณอาจจะรู้สึกหนักใจได้บ้าง แต่ก็นั่นแหละค่ะ เราก็ยังอยากให้คุณมองในด้านที่ดีนะคะ อย่างน้อยคุณก็ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท ซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นน้อยกว่าที่เราเตือนไปก็ได้ มันขึ้นอยู่กับวิธีการรับมือของพวกคุณแต่ละคนด้วย มาสรุปภาพรวมนะคะของดาวที่เป็นสีแดงทั้งสี่ดวงแบบสั้นๆค่ะ สำหรับลัคนาราศีกรกฎ เป็นช่วงที่คุณจะต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลักนะคะ ถ้าลดความคาดหวังจากคนรอบข้างได้มากเท่าไหร่ ชีวิตคุณก็จะยุ่งยากน้อยลงเท่านั้น ถ้าเป็นไปได้พยายามอย่ามีจุดอ่อนหรือว่าข้อบกพร่องโดยที่ไม่จำเป็น และที่สำคัญอย่าเพิ่งตัดสินใจใครเร็วจนเกินไป จะมองดูคนก็มองนานๆค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของความสัมพันธ์ และโรคเก่าที่เคยเป็นแล้วนะคะ สามารถกลับมาเป็นใหม่ได้ อย่าเพิ่งประมาทในเรื่องของสุขภาพร่างกาย การทำงานนะคะกับการแก้ปัญหามันจะเข้ามาพร้อมๆกัน ในเรื่องของอาชีพการทำงานประมาทไม่ได้เลยนะคะ โดยเฉพาะคนที่มีรายได้หรือว่าอาชีพทางเดียว ควรที่จะมองอาชีพพิเศษหรือว่าอาชีพเสริมเผื่อไว้ด้วยค่ะ และถ้าคุณฟังมาถึงนาทีนี้นะคะ เราขอนำเรื่องที่สำคัญมาบอกกล่าวค่ะ ภาพที่คุณเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นดวงเมืองลัคนาราศีเมษ สิ่งที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นกับดวงเมือง และมีผลกับทุกลัคนาราศี หลังจากที่ดาวอังคารย้ายเข้ามา คือสิ่งที่ไม่คาดคิดที่เกี่ยวกับภัยทางธรรมชาติทางน้ำ จากภาพนะคะ ตำแหน่งของภพพันธุ คือแผ่นดิน คืออู่ข้าวอู่น้ำของบ้านเมือง และก็เป็นตำแหน่งของแม่ธาตุน้ำ ความเป็นแม่ธาตุนะคะ บ่งบอกถึงอิทธิพลมหาศาล และก็ตีโกนธาตุน้ำส่งกำลังถึงทั้งภพมรณะและภพวินาศ มีสาเหตุมาจากทั้งดาวอังคารและก็พระราหูค่ะ คือที่เกี่ยวกับลมและก็พายุ ครบองค์ประกอบเลยนะคะ ที่จะเกิดเรื่องที่ไม่คาดคิดได้ และนำมาซึ่งความเสียหาย สิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วก่อนหน้านี้ที่ภาคเหนือนะคะ ถือว่าเป็นเพียงแค่การเริ่มต้น ยังไม่จบแค่นี้ค่ะ จับตาดูนะคะ หลังวันที่ สิบเก้า ตุลาคม ที่ดาวอังคารจะย้ายเข้ามาอยู่ในตำแหน่งนี้ เตรียมตั้งรับให้ดีนะคะ ซึ่งเมื่อปี ห้าสี่ นะคะ บ้านเราก็เป็นผู้ประสบภัยเหมือนกันค่ะ เรายังจำความรู้สึกนั้นได้ไม่ลืม เตรียมตั้งรับให้ดีนะคะ สำหรับคนที่อยู่ในพื้นที่ที่มีความเสี่ยง ตรงนี้นะคะ เราต้องขอมองในทางลบไว้ก่อนค่ะ เพราะว่าถ้าไม่เกิดเหตุที่ว่ามานี้ ก็จะมีผลนะคะ กับการเปลี่ยนแปลงบางอย่างกับบ้านเมือง ในรูปแบบอื่นได้ แต่ก็จะนำมาซึ่งความเสียหายเหมือนกัน ความตั้งใจของเรานะคะก็คือเตือนเพื่อไม่ให้ประมาท และทุกอย่างที่เราตีความในทางลบ ขอให้เกิดขึ้นน้อยที่สุดค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะก็ไม่มีอะไรมากค่ะ เราอยู่เป็นเพื่อนแล้วก็เตือนกันแบบพี่ๆน้องๆมาถึงช่วงสุดท้ายของปีแล้วนะคะ แค่จะบอกว่าทุกอย่างไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นจากความบังเอิญทั้งสิ้น แม้แต่ภัยธรรมชาติต่างๆที่เกิดขึ้น ก็เพราะมนุษย์นะคะที่เป็นฝ่ายล่วงล้ำ เอาเปรียบแล้วก็ทำลายธรรมชาติก่อนทั้งสิ้น หลักความเป็นจริงง่ายๆเลยค่ะ สร้างเหตุอย่างไรย่อมได้รับผลอย่างนั้น ธรรมชาติเขาก็แค่ให้บทเรียนนะคะ ซึ่งเป็นรอบที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ หลังจากนี้นะคะ ผู้ที่ยึดถือความถูกต้องแล้วก็มีศีลธรรมเท่านั้นค่ะ ถึงจะเป็นผู้ไม่แพ้แล้วก็ผู้รอดของจริง ต่อให้คุณนะคะจะมีทรัพย์สินมากมาย แต่ว่าถ้าใช้ชีวิตด้วยการเบียดเบียนผู้อื่น สร้างศัตรูสร้างเจ้ากรรมนายเวร ชีวิตก็จะหาความสุขได้ยาก ผู้ติดตามช่องนี้นะคะ ก็ใช่ว่าจะบังเอิญที่เราจะมาเจอกัน ส่วนหนึ่งเราก็ย่อมที่จะต้องมีศีลเสมอกัน มองโลกอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง ขอให้นะคะ พวกคุณหมั่นสร้างคุณงามความดีค่ะ อยู่ในศีลธรรมความถูกต้อง แล้วสิ่งเหล่านี้นะคะ มันจะเป็นเกราะป้องกันตัวคุณเอง และขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ ขอให้พวกเราผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยดี ขอให้เส้นทางของพวกเราทุกคนถูกชี้แนะ ถูกนำทาง ไปในเส้นทางที่ถูกที่ควร และก็มีความปลอดภัยในการใช้ชีวิตกันในทุกๆด้าน เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันค่ะ และก็เช่นเคยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ และก็ทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องกันมาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจ กดติดตาม หรือว่าข้อความทักทายกัน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ